สวัสดีครับ คณะกรรมการประเมินทุกท่าน แบบรายงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานจ้างตามภารกิจ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้อมูลผู้รับการประเมิน ชื่อผู้ประเมิน นายจีรวัฒน์ แก้วชู ตำแหน่งพนักงานจ้างตามภารกิจ ผู้ช่วยครูผู้ช่วย ปฏิบัติหน้าที่ครูสอนพุทธศาสนา สถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลสาม วิมุกตายนวิทยา สังกัดเทศบาลเมืองสุไหงโกลก ปฏิบัติการสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาที่สอน สอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นป หก จำนวน สิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนวิชาศาสนาพุทธ ชั้นป หนึ่ง ป สอง ป สาม จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนกิจกรรมชุมนุมศิลปะป้องกันตัว ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนลูกเสือเนตรนารีชั้นป หก จำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติการสอนวิชาพุทธศาสนา ป หนึ่ง ป สอง ป สาม และสอนวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นป หก และชุมนุมศิลปะป้องกันตัว ชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม เชิงปริมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง ต่อสัปดาห์ เชิงคุณภาพ จัดการเรียนรู้ตามหลักสูตร เชิงประโยชน์ นักเรียนมีความเข้าใจเนื้อหา รายวิชา และมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน ผลสัมฤทธิ์ของงาน เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง เชิงปริมาณ ตลอดปีการศึกษา เชิงคุณภาพ ดูแลนักเรียนภายในชั้นเรียน ติดตามการเข้าเรียน การส่งงาน ตลอดจนการเยี่ยมบ้านนักเรียน เชิงประโยชน์ นักเรียนอยู่ในระเบียบวินัย ลดปัญหาระหว่างเรียน ผลสัมฤทธิ์ของงาน กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เชิงปริมาณ ตลอดปีการศึกษา เชิงคุณภาพ นักเรียนมีความรู้ด้านวันสำคัญตามหลักศาสนา เชิงประโยชน์ นักเรียนมีความรู้ด้านวันสำคัญตามหลักศาสนา และปฏิบัติตนได้ถูกต้องตามหลักศาสนา ส่วนที่สอง พฤติกรรมการปฏิบัติราชการ แบ่งเป็นสองส่วน สมรรถนะหลักและสมรรถนะประจำสายงาน สมรรถนะหลัก การมุ่งผลสัมฤทธิ์ นักเรียนเรียนรู้เข้าใจในเนื้อหารายวิชาตามหลักสูตร และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ การยึดมั่นในความถูกต้องและจริยธรรม ใช้หลักจรรยาบรรณครูในการปฏิบัติตน และการปฏิบัติตัวตามคุณธรรม จริยธรรม ตามความเหมาะสม เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน ความเข้าใจในองค์กรและระบบงาน เข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้น เพื่อให้การทำงานราบรื่นและพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น การบริการเป็นเลิศ มีความตั้งใจให้บริการไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ผู้ปกครอง เพื่อนร่วมงาน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การทำงานเป็นทีม ร่วมทำกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นหรือผู้บังคับบัญชามอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี สมรรถนะประจำสายงาน การออกแบบการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมให้นักเรียนเรียนรู้และเข้าใจเพิ่มขึ้น การพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมและสร้างประสบการณ์ให้นักเรียนได้ลงมือทำ เพื่อมุ่งเน้นพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคม การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ขอจบการนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ